ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่กับ BioShock Part 7เอ้ย โอ้ย อย่ามาดิเฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวสงสัยว่าทำไมแบบเมื่อกี้เสียงดัง แบบผมเคลียร์ object ไปเมื่อกี้ แต่ลืมอัดมา แบบตอนแรกว่าจะแบบหาค้นหาไปก่อน แบบตอนเมื่อกี้หลงไง ตอนแรกว่าจะค้นหาไปก่อน แล้วก็จะเปิดให้ดู แต่คราวนี้ก็ลืม แต่ก็ช่างปล่อยมันไปครับ เรื่องที่ผ่านไปแล้วก็ปล่อยมันไป เหลืออีก object หนึ่งคือตรงนี้ เอ้ย ก็มาดูกันเถอะ เพราะ part ที่แล้วหลงไง
Fly away, little moth! Fly!
จะให้กูบินเหรอ บินใต้น้ำเนี่ยนะ ได้ของ ไม่มีของให้ดิ เออ ล็อก โอ้ โอ้ย วายุทำไมเดินไม่ได้ ขวางกูได้ โอ้โห โคตรเจ๋ง เรียบร้อย ดู object นี้ดิ object นี้ คิว เฮกเตอร์ โรจิเกิล อ่านอะไรวะ เฮกเตอร์ สักอย่างแหละ อ่านเอาแค่เฮกเตอร์ ก็
Smile! Smile!
เฮกเตอร์ เฮียอะไร เฮียอะไรเหรอ แม่งเอ้ย มาเยอะผิดปกติ ไอเฮกเตอร์นี่ น่าจะโหดน่าดู โหดน่าดู อยู่ไหนวะ เอ้ย มาให้ซุ้มเสียงหน่อยดิเฮ้ย ไล่ฟาดตัวตัว ไม่ไหว ปล่อยพึ่ง ปล่อย คอปเตอร์ดูได้ โอ้ complete
I'm sorry for that outburst. You'll have to forgive an old fool his artistic temperament.
เออ เฮ้ยเรียบร้อย
The birth is so close now. The labor pains can blur the judgment and drive the passions of even the finest spirits.
ตรงเนี้ยมีอดัมอ่ะ มีอดัมอ่ะแต่กูเอาไม่ได้อ่ะ เมื่อกี้ให้กูทำอะไรอ่ะ ไหน complete มันน่าจะ complete แล้วนะ หรือเปล่ายังเว้ย อ่ะโอ้ ช่วย อ่ะกู มีคนอ้าวไปแล้ว อันนี้อีก เฮ้ย ได้ไงกูเจอแล้ว วิการ์เด้น
Well, if it isn't the long lost Andrew Ryan.
โอ้ย แม่ง
I thought you'd forgotten about poor Jasmine, but I am so glad you didn't.
จะมาหลอน ที่อะไรตอนนี้
I'm sorry, Mr. Ryan. I didn't know. I didn't know Fontaine had something to do with it. What are you doing? No, no, don't, please. I loved you. Don't, please, no, no!
เจอ เอ๊ะเอ๊ะโอ้ยหลอนเชี่ยหลอน อะไรอะ โดตัง มีแค่นี้เหรอเฮ้ย ศพ
How about some fucking service around here?
เฮ้ย รอดิ
Maybe who does he
นี่
think he is?
นี่ หยุดก่อน stop please ระเบิดไฟเอา โอ้ยเฝ้า โอ้ยอ๋ออย่าเพิ่งทำอะไรมัน ตามไม่เฉย หยุด stop mate stop mate stop mate stop stop mate stop เฮ้ยอย่าโอ้ Big Daddy อยู่ใกล้ เออยิงไม่ได้ด้วย โอ้โหย หยุด stop stop mate stop ฟรี
He was a lout, but he was vigorous. Get the photo before it completely dries up.
โอ้ย กว่าจะแม่งวิ่งหนีได้กว่าจะฆ่าได้
Atlas is a friend of the parasite. Don't be a friend of Atlas.
It is accomplished!
เออ เอาเข้าไป
Let me see it.
ทำเท่อยู่เลย
My God. My God.
ตีได้ไหมเนี่ยไม่อยากตีวะ
My God. My God. My God. It's beautiful.
Beautiful ตรงไหนวะ สวยตรงไหนวะ
You'll find your path to Ryan is now clear. Tell him Sandra said hello. Oh, yes, you may avail yourself upon one of my lesser works as a token of our time together.
เล็งกด ตามมันไปครับ
If you had become my one and true disciple,
มันอาจจะปลดล็อก save ให้เราก็ได้
you might have been worthy of seeing inside the box
ปลดล็อก save ให้กู
of my most private muse.
จะปลดโอ้โหเจ๋ง
But who knows if that man is yet even born?
ขอนะ ขออะไรไหมขอนะ
Now, go.
What happened to you? I've been trying to raise you for a dog's age. Never mind. Would you kindly leg it over to the spear and get on down to Hephaestus? It's time to settle up with Ryan.
ไปไหนเฮ้ย
Go.
โอเคครับผมไปก็ได้เอ้ยจบแล้วบัดนี้ เอาละครับสำหรับ part นี้ก็ขอน่าจะจบเป็น แค่นี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วมาดูว่า part ต่อไปจะเป็นยังไงสำหรับ part นี้ สวัสดีครับ
You'll undo yourself before you get back home.